ดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมลบุญมาภิและเพื่อนของฉันชื่อณัฐวิภาศักดิ์ทอง และเจ้าของฟาร์มค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเทวีภรณ์ ขอนวงค์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเป็นตัวแทนกลุ่มกศน.ตำบลเด่นชัยนะคะ เรามาดูกิจกรรม เรามาดู โรงเพาะเห็ดข้างในนี้เลยค่ะ
Wow.